นิทานเรื่อง กากับเหยือกน้ำ กาตัวหนึ่ง รู้สึกกระหายน้ำมาก เห็นเหยือกตั้งอยู่บนพื้น ก็ดีใจ หวังว่าจะได้กินน้ำ เมื่อกามองเข้าไปในเหยือก ก็เห็นว่ามีน้ำอยู่เพียงเล็กน้อย กาก็ไม่สามารถกินได้ กาจึงพยายามผลักเหยือกให้ล้มลง หวังจะได้กินน้ำที่ไหลออกมา แต่เหยือกก็หนักเกินไป การหาวิธีใหม่ กาจึงคาบก้อนหินใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อนทีละก้อน ในที่สุด น้ำในเหยือกก็มีระดับสูงขึ้น จนกานั้นสามารถกินน้ำได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้สติปัญญาแก้ปัญหานั้นย่อมนำไปสู่ความสำเร็จนั่นเองค่ะ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งไหนนะคะ เด็กๆควรจะมีสตินะคะในการทำสิ่งนั้นก่อนที่เราจะแก้ปัญหา หรือก่อนที่เราจะลงมือทำสิ่งไหนนะคะ สติเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องมีตลอดเวลานะคะ ที่เขาบอกว่าสติมาปัญญาเกิดนั่นเองค่ะ